รักษาการนายกรัฐมนตรีส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาแต่งตั้งยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยมิชอบให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วตามกำหนดให้ส่งวันสุดท้ายวันนี้พร้อมขอเพิ่มพยานอีก4ปากยืนยันการแต่งตั้งยกย้ายเป็นไปตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน ขโมยขึ้นบ้านชัยยามิตรชัยพระเอกลิเกชื่อดังที่อ่างทองแต่ถูกสุนัขพันธุ์บางแก้วไล่กัดหลบหนีโดยไม่ได้ทรัพย์สินใดๆภายในบ้านมีคราบเลือดเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายพยายามทำร้ายสุนัขที่ไล่กัด สื่อต่างประเทศเผยภาพผู้ช่วยครู2คนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียทำร้ายเด็กนักเรียนระหว่างการสอนในห้องเรียนซึ่งในภายหลังทราบว่าครูประจำชั้นเป็นผู้ตั้งกล้องนี้ล่าสุดผู้ช่วยครูทั้งสองคนถูกปลดและดำเนินคดี และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะผู้ก่อความไม่สงบยิงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอศรีสาครตั้งครรภ์ได้2เดือนเสียชีวิต1คนอีกคนหนึ่งอาการสาหัสเหตุเกิดหน้าโรงพยาบาลศรีสาคร
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E.